ก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผม ixz นะครับ วันนี้เราจะมาทำ
ทำอะไรครับคุณไอซ์
Survival ทำเฉยๆเหนื่อยก็พักทุย เรามาเล่น Minecraft กันนะฮะ
แล้ว โอเค เราจะต้อง
ต้อง
เดินชมวิวก่อนฮะ ช่างมัน ตัดไม้ยังไม่เอาล้อเล่นครับทุกคน ตัดไม้ดิครับรออะไร
โอ้โห เครื่องทำไมรู้สึกมันค้างจริงๆ
อ๋อ ก็ผมนะครับ ครีม XZ นะทุกคน
อือฮึ เฮ้ย ขึ้นไม่ได้อ๋อ
เราก็จะต้องตัดไม้
ทำลายป่า
ไป อันดับแรก รู้สึกว่ามันจะกระตุกนิดนึงว่าของมันลงดอกมาช้ามาก
โอ้โหค่าค้างชิบหายเลยนะตอนนี้
เหมือนกัน เครื่องก็ไม่แรงอะครับ
อยากได้ iPhone 11
iPhone 17 ไอ้มันก็พูดเวอร์ไป
11
อ๋อ ก็ผมนะครับคลิป XZ นะ อ๋อ ใครมาดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับผม
คลัช
แล้วก็ฝากไปกดติดตามช่องผมนะครับครีม
มัน
XZ นะครับทุกคน
ไอ้คิมมื้อเช้า ไก่
มื้อเช้าไก่
ไก่ฆ่า
ฆ่าดิครับรออะไร
มันไม่ตาย มันตายแล้ว แวะ
คนละตัว เฮ้ย เอาเนื้อมา
ไป เอาไปคนละหนึ่งอัน
ตัดไม้
โอ้โห
เดี๋ยวจะไปดำดิ่งใต้ทะเลกัน
ไม
ไป่ ลงสู่ใต้ทะเลกันเถอะ
เรามาเจอซอมบี้น้ำนะเพื่อน
เฮ้ยเจออันนี้ลับเว้ย
อะไร
สมบัติ เจอสมบัติใต้น้ำ
เจอเหล็กแล้วค่อยมาบอกกัน
ทุกคนครับ ผมเจอสมบัติใต้น้ำครับทุกคน โอ้โนฮอยอ
และเจ้าจะขุดยังไง
กูไปขุดแล้วจ้า ซอมบี้ถือหอกจ้า
โอ้โห ตายดีกว่า
อ๋อ เดี๋ยวเราเอาสาหร่ายหน่อยดีกว่า
ซะเลย ผมเห็นโลมาสองตัวกำลังว่ายน้ำ โอ้โห ซอมบี้จ้า ซอมบี้ ซอมบี้ ตืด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  วาง
เก็บของก่อนลืม
สา
สาหร่ายอร่อย
อะไร
ของอร่อย
เฮือเฮืออาชาปะเดอ โอ้โห ต้นไม้ที่ขึ้นตะไคร่ อยากเจอหมู่บ้านอ่ะ
บ้าเหรอ ข้าอยากกิน
เฮ้ยมื้อเช้ามีตัว
ข้ามีมื้อเช้าที่เยอะมากนั่นคือสาหร่ายทอด
ไกล ขนไก่เอาไว้ทำแล้ว
อ้าวเฮ้ยสาหร่าย
ขนไก่สามารถทำลูกธนูได้
โอเค ช่างมันเถอะไอ้สมบัติใต้นะ
เฮ้ย เฮ้ย เนื้อหมูนี่วะ เฮ้ยหมู นี่คือข้อเลือก
ไหนเจ้าอยู่ไหนอะ
เราจะเลี้ยงมันหรือเราจะฆ่า
ไม่ทำอะไรมัน
โอเคปล่อยมันไป
ไอ้เจ้าอยู่ไหน
อยู่ที่เดิมไม่มีอะไรเปลี่ยน
จุดเกิดอะไร
ใช่ต้องกันไม้กัน
เฮ้ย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 เจ็บเจ็บ
จม ทรายดูดเหรอ
ช่วยกูด้วย ไอ้มาหากูที
มึงอยู่ไหน
เฮ้ยกูโดนทรายดูด อ้าวทรายดูดกู
ชิบหายแล้ว
เอ้ยช่วยอีกูจะตาย นะนะ ระวัง
มึงอยู่แถวนี้หรือเปล่าหรือไง กูหามึงแทบไม่เจอ
เฮ้ย กูอยู่แถวนั้นแหละ ข้างหน้ามึงอะ
ไม่เห็นมีตัวเหี้ยอะไรเลยหรือตัวอะไร
ทับคิวก่อนไหม
นี่มึงเหรอ มึงนี่มันไม่มีตัวตนจริงๆเลยนะ
เดี๋ยวผมขอทับคิว ตัวเองก่อนนะ
ไม่มีใครเลยนะ ค้างหรือเปล่าครับ คุณค้างแล้วมั้งครับเนี่ยผมไม่เจอใครเลย
อ่ะ เจอยัง ไอ้ควายกูอยู่นี่แล้ว
ไม่ทำอะไรตรง
ไอ้
ว่า
มึงลองยืนอยู่นิ่งๆดิเดี๋ยวกูจะลองอันนี้มึง อยู่นิ่งๆมึงจะเดินไปไหน
เดินตามมึงไง
ไม่ต้อง เฮ้ยทับคิวตัวเองก็ไม่ได้
ไม่เห็นมีใครเลย
นั่นแหละกูก็จะไปอยู่ตรงนั้นแหละ
นั่นมันน้องหมู
T I N I
มึงทีพีเหรอ
แล้ว ถ้ากูก็ทีพีมาหามึงแล้วกูมาหามึงหรือยังเนี่ย
ยังอ่ะ กูกำลังเจอมึงอ๋อ อย่างนี้นี่ เนี่ยแล้วโดนใส่ตัว
เก็บของ
โอ้นี่มันสาลายโงๆ
เฮ้ยอ่ย่าเก็บ เห็นกูยังอ้าว
สาลายกับไม้โง่
เนี่ยเก็บเลยเนี่ย
ๆไม้กับไก่อันชั้นดี
มึงเห็นกูอยู่ไหน
อยู่นี่
โยนของให้
แปลงเนี่ยของมึงแล้วก็ไม้ของมึงแล้วก็ไก่ของมึงชิ้นหนึ่ง
โอเค
แค่นั้น
ไอ้กูต้องฆ่ามึงว่ะไม่งั้นกูค้าง
ไม่เดี๋ยวแป๊บนึง เขาปรับแล้วของตกก่อนอีก
เดี๋ยวกูเก็บของไว้ให้
ไม่กูไม่ยอม เจ้าของช่องไม่ยอมตาย จะตายละ
โอเคเก็บของไว้กับกูแล้วกันเอาแล้วไก่มึงหาย กินไปแล้วเหรอ
ยังไม่ได้เด็ก
ไอ้มึงพูดดีๆดิ
ยังไม่ได้กินอ๋อจะละ
โอเคตอนนี้ก็ลื่นแล้วใช่ไหม
เออลื่น ไม้เครื่องเจ้าเหรอไม้ข้าหายอ่ะ
นี่ไงกูเอากำลังจะเอามาค้าเป็นของ
โอเค
ทำตู้คราฟก่อนแล้วก็วางของ ครับทีละอย่างอย่างละ2อัน1 2 1
เอาไก่ไปค้าเพิ่มเนี่ย
2ใครจะเป็นสายขุด
มีสติ๊กไหม
มี
อ่ะมาให้หน่อย
เอากูไก่ไปครับเป็นด่านนะมึง
ปัง ไม่เห็นมีอะไรเลย โอ้ไม่จะ ปังโอ้โหความผิด
โอเคครับไอเขาก็กำลังบ้าบออยู่นะฮะ
ครับ โอ้โหไม่มีอะไรเลย
เอ้าใครจะเป็นคนตัดไม้เดี๋ยวกูไปขุดหินเอง
มา
โอเคไปขุดหินก่อนหาหินก่อน
สายดาบต้องมาตัดไม้
สายดาบไปเลย ช่วง บุ๊บ ขุดลงไป
ต้องไป
แล้วก็ขุดลงไป
ซ้ายมา ต้องมาเอง
เมื่อไหร่กูจะเจอหินแล้ววะเฮ้ย ไม่เจอหินหรอมั้ง
ชิป นี่มัน
โอเคขุดหินเลยแล้วกัน
เนี่ย โอ้โหยาได้ดับเร็ว
ขุด หินลงไป
ต้องอ่านสัก10 นาทีหรือ9 นาทีอ่ะ
ทำไมวะ
เพราะมันก็ลงไม่ได้อะ
เออ อันนี้ก็ผ่านเวลาไปนานแล้วนะฮะ
ใช่ นี่นะฮะ ตื้อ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 
ตัวลิขสิทธิ์เนี่ยเรา โอเคตัดไปอย่างชิวๆสบายใจเฉิบนะ
อย่าลืมกดไลค์
กดไลค์บอกนะ
ก่อนเลย ก่อนเลยพูดเลยก่อนเลย
โอเคนะกดไลค์ด้วยนะครับผมคนที่มาดูคลิปนี้นะครับ แล้วฝากกดไลค์ด้วยนะทุกคนกระทืบไลค์กระทืบไลค์
ใจแล้วครับ กระทืบให้แหลกเลยฮะ
กระทืบมันโดนยังครับ
ใช่น้ำมันรุมกระทืบ
สัก35ก็น่าจะพอ
ก็น่าจะ ชึบ
โอเค35แล้ว
ได้ไหมมันโคตรน้อยเลยตอนนี้
40เลยไป อีก5อัน PA ก็ใกล้จะพังละ
นายุทำไมขุดช้าตั้งนานใช้สติ๊ก
โอ้ยเวียนอะไร โอเคขึ้นไปกันชวับชวับ
เดินเข้าไปในสาธุ
เดินเข้าไปบอกว่าปลา
ปลาอะไร
ปลาไม่ต้องพูดอีกแล้ว
โอเค
ปลาหุบปาก
อ๋อ
เดินเข้าไปเลยชายาเดินเข้าไปเลยปลา
โอ้โห
กับพาสามครั้งแล้วก็พูดว่า
ไอ้คิม เสือมันตัวใหญ่เท่าไหน
เสือตัวใหญ่เท่าฮิปโปมั้ง
ผิดเท่าช้าง
ฮะคือเท่าไหร่นะ
เข้าช้างเลยแหละ
ตัวใหญ่ขนาดนั้น
ใช่ มันคือสายพันธุ์ใหม่
โอเคตูจะไม่คุยแล้วกันเฟอร์แนนชวับ แล้วก็เอาสติ๊ก มา แล้วก็ทำดาบทำ PX
ดาบนี้มันกระจอกเกิน
เอาขวานไป ดาบไป
มีดาบอย่างนั้นเหรอ
อยู่นี่อ่ะอยู่ที่มึงหยิบไว้อ่ะ
ตรงประตูโอ้โหนี่มันโอ้โห
โอเค
เพียงของประหลาดสวัสดี
เผาไก่ก่อน อ๋อเอาไก่ใส่ไว้แต่กู